สวัสดีครับอยู่กับผมบังลี แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนัง AV เช่นเคย ก่อนรับชมสปอยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เปิดเรื่องมาแล้วก็เห็นเนสโกะกำลังโดนจับตัวอยู่นะครับผม โดยผมคิดว่าคนที่จับตัวเนสโกะก็คือ 2ตำรวจคนนี้นั่นเอง ซึ่งฉากนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับผมว่าเนสโกะของเราจะโดนอะไร แน่นอนครับผมว่าตำรวจ2คนนี้ก็ได้ทำการพิชิตถ้ำของเนสโกะนะครับผม โดยหนังก็จะตัดไปอีกช่วงเวลาหนึ่งซึ่งเป็นช่วงเวลาเช้าเนสโกะของเรานะครับก็ได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับพลังของปีศาจที่กำลังตื่นขึ้น แต่ปีศาจในเวอร์ชันนี้ก็คือความหงี่ที่เนสโกะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นั่นเอง และเนสโกะก็ได้ใช้นิ้วพิชิตถ้ำของตัวเองจนเสร็จนะครับ พอดูฉากนี้จบนี้ปีศาจในร่างกายของผมนี่เหมือนมันอยากจะออกมาในทุกๆเมื่อจริงๆเลยนะครับเนี่ยหลังจากนั้นเนสโกะก็ได้เดินออกไปข้างนอก โดยที่บังเอิญไปเจอท่านอาจารย์สกอนจิท่าทางของเนสโกะตอนนี้ดูเป็นคนอ่อนแอมากเลยครับ ดูเหมือนขาดพลังอะไรไปบางอย่าง และหนังก็จะเฉลยนะครับว่าสิ่งที่เนสโกะต้องการ นั้นก็คือน้ำเชื่อมของผู้ชาย เพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับตัวเองให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อาจารย์ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะครับเนี่ย โดยที่ให้เนสโกะกินน้ำเชื่อมของตัวเองเพื่อเพิ่มพลังให้กลับไปเหมือนเดิมนะครับ หนังก็จะตัดไปในอีกช่วงเวลาหนึ่งนะครับผม โดยตอนนี้หนังก็ได้เฉลยนะครับผมว่าเหตุการณ์ที่2ตำรวจคนนั้นจับตัวเนสโกะไปครับผมเป็นฝันร้ายของเนสโกะที่ตามหลอกหลอนตัวเองมาตลอด ตอนนี้ดูเหมือนเนสโกะอาการจะไม่ค่อยสู้ดีนะฮะ แต่ดูเหมือนทันจิโร่ต้องการที่จะรักษาน้องเป็นอย่างมากเลยนะครับผม วิธีการที่ทันจิโร่จะรักษาเนสโกะนั้นก็คือ การฉีดน้ำเชื่อมของทันจิโร่เข้าไปในตัวของเนสโกะนั่นเอง โดยวิธีนี้จะปลดปล่อยพันธะปีศาจที่อยู่ในตัวของเนสโกะและจะทำให้อาการของเนสโกะดีขึ้น หนังจะตัดมาในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ซึ่งตอนนี้มีเนสโกะกำลังนอนพร้อมทำพิธีอยู่ และหลังจากนั้นทันจิโร่ก็มา โดยตัวทันจิโร่ก็ได้ถามตัวเนสโกะนะครับว่าพร้อมทำพิธีครั้งนี้ไหม ส่วนตัวเนสโกะก็ไม่ได้ปฏิเสธในการทำพิธีครั้งนี้ และดูเหมือนว่าตัวเนสโกะก็อยากทำพิธีครั้งนี้เหมือนกัน ใช่ย่อยเลยนะเนสโกะเก็บอาการหน่อยสิ เก็บอาการหน่อย หลังจากนั้นทันจิโร่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง พี่ทันจิโร่แกก็ได้บุกกระหน่ำรัวทับน้อยของเนสโกะจนเสร็จพิธีเลยครับผม หลังจากทันจิโร่ได้ทำพิธีจนเสร็จ อยู่ๆก็มีตำรวจ2คนต้นเรื่องบุกเข้ามาในบ้าน ก็ได้ทำการจับตัวทันจิโร่และมัดทันจิโร่ไว้ โดยที่ตำรวจ2คนนั้นต้องการปล่อยน้ำเชื่อมให้กับเนสโกะนั่นเอง ถ้าพี่แกเข้ามาทีละคนผมยังพอเข้าใจนะ แต่นี่อะไรคือมัดกันมา2คนเลยหรือไงครับเนี่ย โจมตีเนสโกะ2คนพร้อมกันอย่างนี้มันไม่ได้นะครับพี่ แต่ก็ดูเหมือนว่าเนสโกะจะไม่ขัดขืนอะไรมากนะครับ ตำรวจ2ท่านนี้แกก็เอวดีเหมือนกันนะครับเนี่ย สองคนนั้นได้กระหน่ำเนสโกะไปจนเสร็จสิ้นภารกิจของแกแล้วนะครับ แกก็ได้ปล่อยน้ำเชื่อมไว้ที่ตัวของเนสโกะแล้วก็ได้เดินหนีออกไปเลยนะครับ ปล่อยให้เนสโกะของเราต้องอ้างว้างอยู่คนเดียว และหลังจากนั้นหนังก็ตัดจบไปนะครับผม จบการสปอยหนัง AV เรื่องนี้แล้วนะครับ ถ้าใครดูและถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมต่อไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบดูวิดีโอแนวไหนสามารถแนะนำผมมาได้นะครับ ขอบคุณครับ